เนี่ยหลากหลายมาก ข่าวแรกเป็นข่าวที่เห็นแล้วจะต้องอึ้งนะ เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงเจ้าหน้าที่เป็นทหารนะเป็นทหาร
ครับ เออ ไปล่าสัตว์
โอ้โห คุณขาตอนที่เขาไปล่าสัตว์เนี่ยนะ
อืม
มีทั้งกัญชา แล้วก็มีทั้งยาบ้าด้วยนะคะ
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะกำลังเงื้อง่าปืนอยู่เลยจะยิงนกค่ะ แล้วยิงป่ายิงสัตว์สงวนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่นะคะ อุทยานแห่งชาติไทรโยคค่ะ หลังจากที่ผู้อำนวยการเนี่ยท่านได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยคือมีคนเนี่ยนะกำลังจะไปแบบล่าสัตว์ ซุ่มยิงสัตว์ป่าอยู่ในป่าเนี่ยแหละค่ะแล้วช่วงระหว่างนั้นน่ะประมาณ9 โมงกว่าๆนะคะ เจ้าหน้าที่งานพิทักษ์ป่า หัวหน้าชุดสายตรวจอุทยานแห่งชาติไทรโยคเนี่ยเขากำลังจะปฏิบัติงานอยู่แถวนั้นพอดีเลย พอได้รับแจ้งแบบนี้ปุ๊บก็ไปเลยค่ะ ไปถึงปุ๊บเนี่ยนะไปเจออะไรไปเจอกระบะ ไปเจอรถคนที่เป็น จ่าพันจ่าเอกเนี่ยแหละใช้นะคะพอไปถึงเจอแต่รถไม่เห็นเจอตัวคนเลยนะคะ
ครับ อืม
ก็กระจายกำลังกันเลยนะหาซิคนอยู่ที่ไหนนะคะ ปรากฏว่าเจอคนจริงๆค่ะกำลังนั่งเล็งปืนอยู่เลยนะคะ ซุ่มยิงสัตว์ป่าที่โคนต้นไทรขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยปิดล้อมตรวจค้นค่ะ
อืม
จับกุมตัวเอาไว้
ครับผมนะฮะเป็นทหารด้วยนะครับพันจ่าเอกพิษณุเชยคิมหรือว่านุนะครับจ่านุอายุ 42 ปีเป็นทหารสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยตอนไปถึงเนี่ยนะฮะมือขวาเนี่ยถือปืนยาวลูกกรดขนาด.22 พร้อมแมกกาซีนนะครับที่ลำตัวเนี่ยนะฮะเหน็บปืนสั้นขนาด 9 มม.อยู่ที่เอวอีก1กระบอกพร้อมกระสุนนะฮะ ตรวจสอบโดยรอบเนี่ยนะฮะเจอซากนกเงือกจำนวน7ซาก
ค่ะ
นกกาเหว่า2ซากนกเขียวครามนะครับอีก1ซากรวมทั้งหมด7รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ล่ะเนี่ย10ซากนะฮะ มีดพกสั้นอีก1เล่มนะครับ นอกจากนี้ในตัวเนี่ยเจอยาบ้า4เม็ดครึ่งด้วย
4 เม็ดครึ่งอุปกรณ์การเสพเนี่ยพร้อมเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ยาบ้าจามอน เพราะไปเจอกัญชาอัดแท่งอีก
อืม
จำนวนหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ก็มาตรวจในรถกระบะบ้าง ในรถกระบะก็มีอาวุธปืนไปมีอาวุธปืนเพียบเลยนะคะ ลูกซองยาวนะคะ แล้วก็มีมีดพกสั้น มีมีดพระหม้อแปลงสำหรับช็อตปลา แล้วดักสัตว์ป่าโอ้โห คือแบบ 23 อันน่ะคือดูเหมือนจงใจและตั้งใจอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
เออ
ไปถามเขาว่ามาทำอะไรยังไงเขาสารภาพค่ะเขาสารภาพนะคะเขาบอกว่าที่มาตรงถึงจุดนี้ได้เนี่ยเสพกัญชามาแล้วก็ยาบ้าไปเม็ดครึ่ง
อืม อืม
เหลืออยู่อีก4 เม็ดครึ่ง พอจับของกลางได้ปุ๊บและไอ้4 เม็ดครึ่งนี่ก็แสดงว่าเป็นของลุงถูกไหมลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาบ้าของเขาเขาเสพไปแค่เม็ดครึ่งเองไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่รู้เป็นของใครนะคะ
อืม <laughs>
ส่วนสัตว์ป่าของกลางทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ปืนยิงไป 30 นัดนะถึงได้มาขนาดนี้นะคะ
โอ้โห
แล้วเอาไปทำไมจะเอานกพวกนี้ไปทำไมเขาบอกว่าเขาจะเอาไปแกงกินทั้งตัว เพราะไงเพราะมันรักษาโรคกระดูกได้อ้าวจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ลองไปฟังเสียงเขาดูค่ะ
ของกลางทั้งหมดนี้เป็นของผู้ต้องหาทั้งหมดใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
ไม่หมดครับ
มีอะไรบ้าง
มีแค่นกกับอุปกรณ์ครับแต่ยาไม่ใช่ยาเจอ
ยกเว้นยาใช่ไหมนะครับก็
ครับครับผม
แล้วเจอได้ดูป่ะ
ดูดครับ
ดูดไปเท่าไหร่
ดูดเม็ดครึ่ง
ดูดไปเม็ดครึ่งก็แสดงว่าตอนนี้กี่เม็ด
เหลืออยู่ 4 เม็ดครึ่งครับเจอกี่เม็ด
อันนี้เหลือกี่เม็ดนะ
เจอ6 เม็ดครับ
เจอ6 เม็ดดูดไปเม็ดครึ่ง
แล้วกัญชาได้ดูดไหม
ดูดครับดูดไป2 ที
ก็
เขาทิ้งไว้ทุกอย่างเลย
ยอมรับนะครับยอมรับเรื่องของการ เสพด้วยใช่ไหมครับเพราะถ้า
ครับ แต่ว่าไม่ยอมรับเรื่องการที่ว่าเป็นเจ้าของเพราะว่าไม่ใช่
ของเจ้าของไม่นั่น
จะเอาไปทำอะไรนกเนี่ย
อันนี้เขาคนกะเหรี่ยงเขาบอกว่ามันกินปีละหนมันจะเป็นยารักษากระดูกผมเลย
อ๋อใช้ส่วนไหนเอาไป
ทั้งตัวครับ
ต้มนะไปต้ม
กินแกงกินทั้งตัวนี่ครับ
อ๋อ
ยารักษากระดูกครับ
แล้วยิงกี่ทีเนี่ยถึงได้มาขนาดนี้
กี่นัด โอ้โห
กี่นัด
30 นัดครับ
30 นัด
อ๋อปฏิเสธเรื่องยา
ก็มันอยู่ตรงนั้นได้ไง
สงสัย สงสัยตกอยู่มั้งแล้วหยิบมาเสพ
เฮ้ยหรือว่าเป็นของนก ยาต้องเป็นของนกแน่ๆเลยเนี่ยไม่ได้เป็นของลุงอ่ะ
<laughs> เออนะนี่นกรับบาปไปนะ นะฮะอ่ะตำรวจบอกหลักฐาน
เนี่ยคือนอกจากโชคร้ายแล้วยังมารับบาปจากลุงอีกนะ
นะฮะหลักฐานชัดขนาดนี้
ดูมึนๆดูดิดูพลิ้วๆไงไม่รู้อะดู
ครับผมนะฮะนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นทหารนี่นึกว่าเป็นนายพรานนะโหนะฮะทั้งปืนทั้งนะฮะซากนกขนาดนี้
ปืนผาหน้าไม้ มีดมืด
ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรโยคเนี่ยนะครับท่านบอกเลยท่านบอกว่าแน่นอนนะฮะมาเข้ามาในป่าเนี่ยมาล่าสัตว์แน่นอนเพราะว่าทราบดีนะครับว่าต้นไทรเนี่ย ลูกกำลังสุกเป็นแหล่งอาหารของนกเพราะฉะนั้นก็มาดักอยู่ใต้ต้นไทรเนี่ยพอนกบินมาปุ๊บก็ปั้งเลยปั้งเลยเนี่ย30
ค่ะ
กว่านัดที่เขาลั่นไกลไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อาวุธปืนก็เตรียมมาเป็นอย่างดีนะครับนกเงือกเนี่ยเป็นตระกูลนกเงือกขนาดเล็กที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยแน่นอนตั้งใจเข้ามาล่าสัตว์อย่างแน่นอนแล้วไม่ใช่แค่นก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากอุปกรณ์แล้วเนี่ยนะฮะน่าจะมาล่าสัตว์อย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะโอ้โหคืออุปกรณ์พร้อมมากนะคะแล้วก็ดูซากนกซากสัตว์ป่าที่ตายจากฝีมือของเขาอะนะคะอันนี้ก็
นะ
โดนโทษไปแน่ๆนะคะโทษจากทางของ ป่าไม้แล้วก็นอ่กเหนือจากนี้นะผู้บังคับบัญชา
ใช
ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเป็นแบบนี้ก็ต้องโดนโทษทางวินัยอีกด้วยนะ
อืม